สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของเสรุงนะคะสำหรับวันนี้เรามีของเล่นใหม่ค่ะ นี่คือกล้วยน้อยค่ะ กล้วยน้อย Sayrung เก็บมาจากสวนมะยงชิดบ้านสวนยิ้มบุญปลอดสารเคมีที่นครนายกนะคะ ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่ศรีสะเกษค่ะ ที่บ้านม่วงหมู่ 5ตำบลแต้อำเภอโพนพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เรากลับมาสงกรานต์บ้านเลขที่เราบอกไม่ได้จริงๆนะคะ คือแบบว่ามีเสียงในฟิล์มเยอะมากเลยค่ะคุณขานะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยบ้านเลขที่เราไม่สามารถบอกได้ แต่จะบอกว่าเรามาบ้านสงกรานต์ค่ะ เรามาบ้านสงกรานต์เรากลับบ้านช่วงสงกรานต์นะคะ ซึ่งศรีสะเกษไม่ได้ให้กักตัว แต่ว่าจะมีอสมมาวัดไข้ของเราทุกวันนะคะ เสร็จแล้วทีนี้วันนี้ Sayrung ก็เลยจะมาตำกล้วยให้ทุกคนดูนะคะ เบื้องต้นเราจะใช้กระเทียมศรีสะเกษค่ะคุณนี่ค่ะ นี่คือกระเทียมกีบเล็กค่ะ
ไม่เปิดแอร์มันทำไมมันฮ้อนดี
กระเทียมศรีสะเกษค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปสัก3 กีบนะคะ แล้วเราก็จะใช้พริกแดงค่ะพริกแห้งสีแดงเนี่ยนะคะ
โมเมนแล้วไปเก็บมาจากไหนก็บ่รู้
นี่ค่ะ เราใส่พริกแห้งสีแดง ดูจากกล้วย
มึงไม่อร่อยเลย
ดูจากกล้วยของเราแล้วนะคะนี่ค่ะ
เค้กแล้วเนี่ย เค้กมันแตก
กล้วยของเรา Sayrung จะใส่พริกสักประมาณ7 เม็ดค่ะ เขาบอกว่าการใส่พริกใส่เลขคู่มันจะไม่อร่อยต้องใส่เลขคี่ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะใส่พริก7 เม็ดค่ะ2แล้วนะคะ3 4 5 6 7เราใส่พริกทั้งหมด7 เม็ดนะคะ
ไปลงน้ำเขาบ่
แล้วก็วัตถุดิบที่เราจะใช้ตำในวันนี้เราจะเอาแบบเบเบเลยนะ เราจะไม่หาเพิ่ม
เอา
ปกติทุกคนก็จะบอกว่าตำกล้วยต้องตำใส่มะยมนะคะ Sayrung ก็จะแบบว่าไม่ใส่มะยมค่ะ
ไข่ติด
Sayrung จะใส่มะกอก
อามี่มาเร็ว
นี่
อามี่มา
เราจะใส่มะกอกใส่พริกกระเทียมมะกอกนะคะ
ก็เอาไข่มันออก
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ
มา
แล้วก็มีนี่ค่ะ
คุยพระกระดาษน้ำไม่ได้เรียน
มีผงอร่อย
อู้กว่าเดินเสาเรื่องอย่างน้ำ
แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ เราจะเอาแค่นี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมา
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ ยวก่อน
ตำพริกกันก่อน
เออพวกเรา
นี่ค่ะ ตำพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ
ตะลง ตะลง อะไร
ถ้าว่าเด็กเขาไปเอาโทรศัพท์เขาไปนั่งโดนโหลด
นี่ค่ะเห็นไหม เห็นพริกแห้งของเราไหมคะ พริกแห้งถ้ามันแห้งดีไม่เหนียวมันก็จะตำแตกดีนะคะ แต่ถ้ามันไม่แห้งมันเหนียวมันก็จะตำไม่ละเอียดนะ
เนี่ย
นี่ค่ะ
ตามหุ้ง
นี่เห็นไหม เดี๋ยวนะ Sayrung ดูก่อน เบื้องต้นแห้งใช้ได้ค่ะ
โอ้ละนะ
เราไม่เน้นเผ็ดมากนะคะแต่เราจะตำพริกให้ละเอียด
จะมากกับ
เป็นไร
นี่ค่ะ โอเค พริกเริ่มละเอียดแล้ว
หาติดที่มาทำไมหาไม่หมด
เสร็จแล้วทีนี้ Sayrung ก็จะ
แปดพี่เล็ก
หั่นกล้วยลงไป แล้วก็มะกอก แล้วก็ใส่เครื่อง แล้วก็ยั่วให้เข้ากัน โอเคไหมคะ อ่ะ คุณค่ะ ช่วยฉันหน่อยค่ะ ฉันได้เวลาต้องหั่นกล้วย คุณไม่ต้องถ่ายหน้าให้ฉันนะคะ คุณถ่ายแค่มือตอนที่ฉันหั่นกล้วยลงไปนะคะ ไม่ เร็วค่ะ เธอมาขูดมะฮุงค่ะ คือวันนี้เราจะทำเมนูส้มตำกันนะคะ สมาชิกในครัวก็จะแบบว่า โอ๊ยไม่ยอมให้ยูทูบเบอร์ทำงานเงียบๆเลยนะคะ ช่องของอีฉันชุลมุนวุ่นวายมากเลยค่ะ มาค่ะ มาช่วยอีฉันหน่อยค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะคะ
ขาตั้งกล้อง
ไม่เอาค่ะขาตั้งกล้องเขาเห็นหน้ายูทูบเบอร์
โมตั้งแบบหันไปแบบนี้
อ๋ออายุเซเตอร์มากเหรอคะ
ฉันมี
โอ้ยงั้นทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปภาคต่อนะคะ Sayrung มีอุปกรณ์ขาตั้งกล้องค่ะโอ้ยคุณนี่คือเมนูอาหารกลางวันของเรานะคะ นี่คือแมงค่ะ แมงอะไรรู้ไหมคะ อีลอทอดค่ะ อีลอทอดแซ่บแฮงค่ะซิมก่อนเด้อโอเคค่ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ